สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการชุมชนและกระบวนการยุติธรรมค่ะ ดิฉันนางสาวนิสราแก้ววิชิตค่ะ
และดิฉันนางสาวอัญชิสาดวงจักรค่ะ
รายการที่จะพาทุกคนไปเจาะลึกปัญหาจากมุมมองของคนในพื้นที่จริง ๆ ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาไปดูปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติดที่เกิดขึ้นภายในชุมชนสมหวังนะคะ และเราไม่ได้นั่งอยู่ในสตูดิโอนะคะ เราก็จะไปลงพื้นที่กันจริง ๆ ค่ะ
เพราะตอนนี้นะคะผู้สื่อข่าวของเราได้ลงพื้นที่จริง ๆ แล้วค่ะ เพื่อพูดคุยกับคนในชุมชน ว่าพวกเขาคิดเห็นอย่างไรและมีทางออกอะไรบ้าง ไปติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฟริดาเกษม
และดิฉันนางสาวสุภัสรา แก้วนวลค่ะ
ดิฉันจะมาลงพื้นที่ชุมชนสมหวัง อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลาค่ะ เกิดปัญหายาเสพติด พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่แออัด และผู้คนพลุกพล่านค่ะ มีทั้งเด็กหอ ผู้คนในชุมชน คนทำงานร่วมกันอยู่ในชุมชนค่ะ ซึ่งมีปัญหายาเสพติด เดี๋ยวจะมาถามป้ากันนะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในชุมชนแล้วก็มาพบกับป้านะคะ ป้าชื่ออะไรคะ
ภาวนาชูแสวงค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอบถามป้ากับปัญหาในชุมชนที่ป้าได้พบเจอค่ะ
พอเจอลูกพอเจอเรื่องยาเสพติดใช่ไหม
ค่ะ ป้าเออได้พบเจอยังไงบ้างคะภายในชุมชนนี้เกี่ยวกับปัญหายาเสพติดค่ะ
เพราะมันมีปัญหาเพราะว่าเขาในชุมชนนี้ก็มีจำหน่ายยาเสพติดอยู่
ค่ะ
แล้วเด็กก็ต้องมาซื้อกันเยอะ
ค่ะ
ปนาเห็นแล้วก็น่าสมเพช
ใช่ค่ะ
พ่อแม่เขาก็ลำบาก
ค่ะ
เพราะว่าเด็กทุกวันนี้เด็กไทยติดยากันหมดแล้ว
ค่ะมัน
แล้วตำรวจก็มาแต่มาแล้วก็มาจับเด็กแล้วก็ไม่รู้ล่ะเขาเว้นก็รู้สึกจะปล่อยไปอย่างนี้
ค่ะใช่ค่ะแบบปัญหาคือตำรวจมาจับแล้วก็ได้ไม่นานแล้วก็
เอาไปแล้วแล้วก็ปล่อยมาอีกรู้สึกว่าปนาว่าจะปล่อยกลับมาอีกอ่ะ
ใช่ค่ะมันดูว่าแบบได้แค่นิดเดียวระยะสั้นแล้วก็ปล่อย
อ่า นั่นแหละแล้วปล่อย
ค่ะ
มาดูแลขับรถมาเวียนเวียนดูแต่ว่าแล้วก็ปล่อยมาอีก
ก็ปล่อยไปป้านายคิดว่าแบบจะช่วยสอดส่องกันดูแลยังไงภายในชุมชนดีคะแบบเรื่องปัญหา
ก็รู้สึกว่าไอ้ตัวมันกัน
ค่ะ
เพราะว่าเขาก็ไม่สนใจถ้าลูกฉันไม่ติดลูกเธอติดก็เรื่องของลูกเธอ
อ่าใช่ค่ะ
นั่นแหละถึงปัญหามันก็ต้องเกิดแหละเพราะนายมันมามาจับบ่อยถึงนี่คนชาวบ้านเขาก็เห็นแล้วมันลำบากทุเรศ
ค่ะ
แล้วมันปราบไม่จริงอะลูก
ใช่ค่ะ
ถ้าปราบจริงมันก็หมดแล้วตอนนี้ตอนนี้ยามันเยอะถูกด้วย
ค่ะ
เม็ดละยี่สิบถูกว่าลูกอมกล่าวอันนั้นยาบ้าน่ะแล้วนี่ แล้วทำไปแล้วลูกถ้าทำไปแล้วเขาไม่พัฒนาเนี่ยเราก็ชาวบ้านก็เครียด
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็เลยเกิดการแบบต้องการให้
ต้องการให้เขามาดูแลนะให้ปราบให้สุดเนี่ยสงสารเด็กไทยอ่ะลูก
ใช่ค่ะ
ทุกวันนี้เด็กมันติดยาทั้งนั้นนักเรียนก็มาซื้อ
อืม
นักเรียนใส่ชุดนักเรียนมาซื้อแต่เราไม่อยากบอกว่าโรงเรียนไหนนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่านั่นอ่ะ มันกลับมันก็เข้ามาซื้อประจำ นั่นเข้าทางนั้นแหละลูก ข้างวัดปนาตรงนั้น
อืม ค่ะ
แล้วแล้วคนทุกวันนี้เขาไม่ทำงาน
เขาไม่ทำงาน
เขาไม่ทำงานเขา ขายอย่างนี้ลูกเดียวแล้วเขาได้กิน แต่ละวัน
อืม
ชาวบ้านที่เขาลูกเขาติดยาเขาก็เครียดอ่ะลูก
ใช่ค่ะ
พอเด็กเล็กๆก็ติด พอเริ่มลงมือขับรถได้ก็ติดแล้ว
ค่ะ
ถึงไม่แล้วก็ รู้ว่าตำรวจไม่จับก็เบอร์เขามาจับแต่จับแล้วลูกก็ก็ปล่อยมาลูก
ค่ะมันดูแบบพึ่งไม่ได้ใช่ไหมมันได้ค่ะ
พึ่งไม่ได้ อืม มันมาทำไอ้จับอย่างนั้นในชาวบ้านตกกระจายกัน
อืม
พออยู่ๆเดี๋ยวก็มันก็ปล่อยมาอีก
ค่ะ
มันรู้มันจับไปไว้ตรงไหน
คนเคยมาให้ความรู้แบบแถวในชุมชนบางไม้อะค่ะแบบเกี่ยวกับยาเสพติดในการป้องกันไม่ให้มันจะเกิดเหตุอะไรแบบนี้อะค่ะ
ไม่เคยมีหรอกไม่มีไม่เคยลงมาเลยหน่วยงานไหนไม่ลงมาเลย
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีใครเล่หรอกจักว่า ให้ดูแลกับนั้นนะพอหันก็เริ่มก็พอคำก็ปิดตู้นอนแล้วไหมเนี่ย
อืม
เรากลัวเด็กทุกวันนี้
ค่ะ
ถึงเด็กมันไม่ค่อยเรียนหนังสือ
ค่ะ
บางที่ไม่ใช่ในชุมชนนี้นะ บางที่มาจากอื่นนะลูก
ใช่ค่ะ
เออชุมชนนี้อย่างที่เด็กอะมันไม่ค่อยมีมากแต่โดมักเราจะมาแต่ว่าคนที่จำนายเขาก็มีเท ทีนี้อะพูด มันก็ เด็กทุกวันนี้มันก็ต้องมาหา ดูใหญ่อยู่ไหนมันจะรู้ไหม
ค่ะ ใช่
ถึงนี่หน่วยงานก็ไม่ช่วยเหลือเลย
อืม
ถึงมาสักแป๊บๆแล้วก็กลับ
ค่ะ
ถึงนี่ก็ ลำบากคนทุกวันนี้ลำบาก แต่เด็กไม่เรียนนะทุกวันนี้ถ้าเด็กที่ไม่ได้เรียนนะติดยาเพ
ป้าคิดว่ามันมีผลไหมคะแบบเหมือนกับสภาพแวดล้อมอะไรแบบนี้ที่ว่าอยู่การเป็นอยู่แบบมันมันมืดแบบพื้นที่อยู่แบบมันจะ
ก็ปวดแล้ว
ทำให้มั่วสุมได้ง่ายหรือป้าคิดว่ามันจะ
กามันไม่ค่อยมันก็เมื่อเมื่อทุ่มใดติดต่อพอตอนเย็นๆนะลูกหัวค่ำก่อนนะ
อืมใช่ค่ะมันเหมือนกับแสงสว่างเลย
อ่า อ่าพอหัวค่ำใจก็ก็ลงดึงอ่ะ หัวค่ำใจเขาก็โอเคมาปั๊บ ทีนี้มันก็ไม่รู้คิดทำปลือ มาเราก็คืออยู่ไม่เดือดร้อนกับพนักก็คือเราก็ไม่เดือดร้อนเรื่องเรื่องของเขาเขาจำหน้าแจกจ่ายเราของเขาเราก็ไม่
อืม
พอเราไปจะเล่นนี่ก็ไม่ได้
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะมันยากเรื่องแบบนี้มัน
มันยากอย่างที่อย่างที่เขาว่าโอ้นี่นี่ปากจัดนะปานะ
อันตราย ค่ะ
วันนั้นปานีจะไปลาวเขาปะหนู อ่าเนี่ยลำบาก ถึงทุกวันนี้มือเขาไม่ทำเลยลูก
อ่า
แต่ถึงอยู่อยู่บัดนี้ตั้งนานแหละ
อ๋อ
อันนั้นแกไข้อยากโลกแล้วก็เทไรรู้เรียนกัน อาทิตย์ยังไม่เรียนเลยแต่เราถึงเรียนทุกวันนี้ห้านก็ไม่ได้ทำกัน ห้ายากงาน ถึงวันท่ามลอยพ่อกินเปลือที่มันต้องข้อเบี้ยพ่อเม
อืม
นะ
วันนี้ก็ขอบคุณป้านามากครับที่มาให้ความรู้กับพวกผมครับ
ได้เลย
ก็จะนำไปเสนอในห้องเรียนให้อาจารย์ได้รับชมและไป
เออได้รับรู้อย่าเอาไปจุ่ม ให้เอาไปตั้ม
นำไปนำเสนอ
จากการที่เราได้ไปสำรวจสอบถามผู้คนภายในชุมชนสมหวังนี้นะคะ โดยส่วนใหญ่ชาวบ้านหรือผู้สูงอายุ ในชุมชนมักไม่ค่อยออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับปัญหาด้านยาเสพติด เพราะเกรงว่าจะเกิดปัญหากับเพื่อนบ้านหรือคนในละแวกใกล้เคียง ความกลัวเรื่องความปลอดภัยและผลกระทบที่อาจจะตามมาทำให้หลายคนเลือกที่จะเงียบ แม้จะรับรู้ถึงปัญหาก็ตามค่ะ
สรุปได้ว่า สาเหตุที่ป้าได้กล่าวไว้ การซื้อขายยาเสพติดเป็นเรื่องที่ทำได้ง่าย เพราะคนในพื้นที่ต่างรู้แหล่งซื้อขายแลกเปลี่ยนข้อมูลกันในชุมชนได้อย่างสะดวกค่ะ
ต่อมานะคะ แนวทางการแก้ไขปัญหา ของชุมชนสมหวังก็คือ ให้แต่ละบ้านดูแลความปลอดภัยของตัวเอง โดยปิดบ้านให้มิดชิด โดยเฉพาะเวลากลางคืน เพื่อลดปัญหาและป้องกันตัวเองจากอันตรายที่เกิดขึ้นค่ะ
ป้ารู้สึกได้ว่าตำรวจไม่สามารถช่วยแก้ปัญหาได้ครับ จึงมองว่าชาวบ้านต้องดูแลตัวเองและ ช่วยกันป้องกันกันเองเพื่อความปลอดภัยในชุมชนครับ